สวัสดีครับ พบกับฟูจิที่ไม่ใช่ภูเขาอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้พิเศษมาก ๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยฟูจิอยู่ที่ B Auto House สาขาลุมพินีนั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีเซอร์ไพรส์มาฝากทุกคน นั่นก็คือน้องกระเบน สอง คันนี้นั่นเองครับ Corvette ซี แปด นั่นเองครับผม แล้ว สอง คันนี้ครับก็มีความพิเศษต่างจาก generation ก่อนหน้านี้ครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาวางไว้ที่ข้างหน้าใช่ไหมครับ แต่ สอง รุ่นปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะย้ายไปอยู่ตรงกลางแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกที่ได้จากรถ สอง คันนี้นะครับ ก็จะทำให้รู้สึกถึงความ balance มากยิ่งขึ้นนะครับ รถนี่ก็จะจิกถนนมากยิ่งขึ้นนะครับ เสริมด้วยช่วงล่างที่เป็น magnetic นะครับ ก็จะทำให้เรามีความรู้สึกที่สนุกมากๆนะครับ ที่สนุกมากไปกว่านั้นนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์ วี แปด เบนซิน หกจุดสอง ลิตรนะครับ Natural Aspirate ก็คือไม่มีเทอร์โบ เพราะฉะนั้นเสียงจะต้องสุดยอดมากแน่ ๆ เลยครับ และ สอง คันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นคันสีขาวเนี่ยจะเป็นตัว สอง แอล ที นะครับ คันสีส้มเนี่ยจะเป็นตัว สาม แอล ที จริงๆ มันจะต่างที่แบบชุดแต่งเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะติดออปชันมาเพิ่มทำให้มีความแตกต่างจากตัว สาม แอล ที ไม่มากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันสีขาวนี้เลยดีกว่านะครับ ไป และนี่ครับก็คือล้อ สิบเก้า นิ้วด้านหน้าแล้วก็ ยี่สิบ นิ้วด้านหลังนะครับ เป็น ห้า ก้านสีเงินที่ให้ความรู้สึกผสมผสานกับรถสีขาวได้สวยยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังต่อครับว่าเครื่องยนต์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ พอมาถึงด้านหลังก็จะมีความพิเศษอยู่ตรงนี้ครับ ความเป็นปลากระเบน Stingray นะครับ เวลามีรถขับตามหลังเรานะครับ ก็จะเจอเจ้ากระเบนน้อยๆ ตัวนี้แน่นอนครับ ที่สำคัญครับ ไฟท้ายของเจ้า ซี แปด คันนี้เนี่ยก็มีความสวยงามมากขึ้นมากๆเลยนะครับ นี่ครับจะเห็น Corvette ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องยนต์ดีกว่านะครับ ไป กดตรงนี้ปึ๊บ นี่ครับก็จะเปิดมาได้ ทุกคนอาจจะคิดว่ารถเครื่องยนต์วางกลาง จะมีที่เก็บของเยอะแค่ไหนนะครับ นี่ครับมีด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า ถือว่าเป็นที่เก็บของที่เยอะมากๆเลยครับ พอมองข้ามที่เก็บของไปครับ ก็จะเจอนี่เลยเครื่องยนต์ วี แปด เอ็น เอ ของเรานะครับ จัดเรียงได้สวยมากๆครับ แล้วก็จะมีเสน่ห์นิดนึงครับ ตอนปิดนี่ครับกระโปรงท้ายนะครับ ไม่ต้องวางแรงๆเลยครับ ไม่ต้องวางแรงๆให้เสียบุคลิกครับ วางไปเบาๆแล้วก็กดปุ๊บ soft close หล่อมากครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับ วิธีเปิดประตูก็แค่ปุ๊บแค่นี้นั่นเองครับไป นี่ครับและสิ่งที่ผมประทับใจมากๆ ของการปรับปรุงในรุ่นใหม่ของ ซี แปด คันนี้นะครับ นั่นก็คือว่า Interior เนี่ยมี Stitching นะครับ คุณภาพหนังความรู้สึกในการตัดเย็บในการประกอบเนี่ยรู้สึกมีความแน่นมีความดีแล้วก็มีความ craftsmanship ที่พัฒนามากยิ่งขึ้นมากๆเลยครับ แล้วก็มาพร้อมกับลำโพง Bose Performance Series ด้วยนะครับ สีเงินมีความ โอ้โห สวยมากๆนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Corvette ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะตัดภาพมาให้ดูเลยนะครับ นี่ครับพวงมาลัยก็เป็นแบบท้ายตัดนะครับ ก็รู้สึกว่าผมตัวสูงใช่ไหมครับเข้ามาก็รู้สึกเข้าออกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ cockpit ก็จะเป็นทรงเหมือนกับว่า driving focus มากๆเลยนะครับ ก็ถือว่ามีความรู้สึกที่เยี่ยมมากๆเลย ทุกคนอาจจะสงสัยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถคูเป้แล้วเปิดหลังคายังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการเปิดอย่างเร็วๆ ไป ผมพามาดูคันนี้ดีกว่าครับ Corvette ซี แปด Convertible เปิดหลังคาด้วยไฟฟ้านะครับ แต่ก่อนที่พาไปดูรายละเอียดคันนี้เนี่ยมาฟังเสียงดีกว่าครับ โดยที่ผมไม่ต้องเข้าไปในรถเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใช้กุญแจในการเปิดได้เลยนะครับ สองที่ โอ้โห เสียง วี แปด เอ็น เอ คันนี้เนี่ยหล่อมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดดีกว่านะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับปึ๊บ อ่ะสุดยอดนะครับ กระโปรงหน้าที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ มีที่เก็บของเยอะกว่าปกตินะครับ วิธีการเปิดก็คือนี่ครับ ล้วงเข้าไปในนี้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ ป๊าบ เรียบร้อยครับ นี่ที่เก็บของกว้างมากนะครับ Corvette มีทั้งที่เก็บของข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับทำให้เราไม่ต้องลำบากนะครับ เวลาไปเที่ยวไหนครับ หยิบของใส่ได้เยอะขึ้นนะครับ โอเค ปิดด้านหน้ามีความหล่อนะครับ คันนี้เป็นสีส้มตัดกับสีดำเดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้างแล้วก็ด้านหลังดีกว่านะครับ Convertible คันนี้เนี่ยก็จะมีหน้าตาแตกต่างจากตัวคูเป้เมื่อกี้นะครับ ด้านเสา C ตรงนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากตัวคูเป้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเป็นการเปิดหลังคาแบบไฟฟ้านะครับ เป็นเสาตรงนี้นะครับ แล้วตัว Convertible เนี่ยก็จะไม่เห็นเครื่องยนต์นะครับจากข้างนอกนั่นเอง มาดูที่เก็บของด้านหลังนะครับ ด้วยความที่เป็นตัว Convertible เนี่ยก็จะเปิดท้ายได้เท่านี้ครับ อ่า ก็จะมองไม่เห็นเครื่องยนต์แล้วนะครับ แต่พื้นที่เก็บของก็ยังเท่าเดิมกับตัวคูเป้นั่นเองครับ พามาดูข้างล่างอีกนิดนึงเดี๋ยวนะปี๊บ ปิดแบบเบาๆ สง่างามนะครับ ผมให้ดูด้านท้ายครับ จะมีการปรับแต่งจากตัวก่อนนะครับ ท่อเนี่ยก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ square สอดคล้องกับการออกแบบที่เป็นความคมชัดของตัวรถมากนะครับ นี่ฮะสวยงามมากๆ พามาถึงด้านในของคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นความ สาม แอล ที นะครับ เราก็จะได้คาร์บอนไฟเบอร์ที่เยอะขึ้นนะครับ ได้วัสดุที่เป็น Alcantara นะครับ และตัวเบาะเนี่ยก็จะมีวัสดุผสมกับหนังนะครับ คู่กับ ไมโครไฟเบอร์นั่นเองนะครับ เป็นความรู้สึกเหมือนผ้าหรือว่า Alcantara เล็กน้อยนะครับ ลำโพงก็ยังเป็น Bose Performance Series เหมือนเดิมนะครับ ซี แปด ของเราทั้งสองคันเนี่ย เรา set up มาที่ ซี ห้าสิบเอ็ด Package ทั้งสองคันนะครับ ก็คือ Start เปลี่ยนโหมดไปตรงนี้แล้วรถก็จะปลดล็อก Performance สุดยอดของรถของมันให้เราได้สัมผัสไปเลยนะครับ มาดูวิธีการเข้าเกียร์ของ Corvette ซี แปด คันนี้นะครับ เกียร์จะอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับ ก็จะมี P R N D แล้วก็ Manual ตรงนี้นะครับ D ก็คือดันขึ้นปุ๊บยกขึ้น R ยกขึ้นนะครับ P กด N กดนะครับ Manual กดแล้วก็เล่น Paddle Shift ตรงนี้ได้เลยนะครับพวงมาลัยก็ใช้ง่ายมากครับ ก่อนที่จะไปดูตัวต่อไปเนี่ยผมจะสตาร์ทให้ดูก่อนดีกว่านะครับ ไปเหยียบเบรกครับ ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ สุดยอดมากครับ หน้าจอของ Corvette นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ตามโหมดเช่นเดียวกันนะครับ โหมดสปอร์ต โหมด Track นะครับ โหมด Track ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ เอาไว้อยู่ในสนามนะครับ เสียง rev มันก็จะมีความดุดันไม่ยิ่งขึ้น มาฟังเสียง เอ็น เอ ของรถดีกว่านะครับ โอเค พร้อมนะครับ เป็นรถที่เสียง feeling ทุกอย่างครบมากเลยนะครับ อ่า เปลี่ยนโหมดกลับมาอีกที สปอร์ต หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นทัวร์นะครับ ทัวร์เป็น standard ของรถคันนี้นะครับ แล้วก็โหมดปลดล็อกนะครับ ก็คืออยู่ที่พวงมาลัยตัว C หรือตัว Z ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็จะมีสีแดงขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นการปลดล็อกขั้นสุดของตัวรถนะครับ แล้วก็เหยียบได้เลย สุดยอดมาก โอเค มาดูตรงกลางกันบ้างนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นการปรับแอร์ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีหลายจุดนะครับ ปรับอุณหภูมิ ความแรง sync เบาะเย็นเบาะร้อนได้หมดเลยนะครับคันนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ และที่สำคัญครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถสปอร์ต supercar แล้วใช่ไหมครับ มันก็ต้องมี lifting ครับ อยู่ตรงกลางตรงโหมดตรงนี้เลยนะครับ กดลงไปแล้วรถก็ยกขึ้นนะครับ รถเนี่ยทุกครั้งที่ยกมันก็จะจำนะครับ จุดที่เรายกไว้นะครับ หลังจากที่เรามาจุดเดิมอีกครั้งหนึ่งมันก็จะยกให้เราเลยนะครับ นอกจาก lifting ที่สำคัญแล้วเนี่ยรถเราต้องมีกล้องหน้าครับ เพราะว่าเราจะมองเห็นข้างหน้าได้ยาก กดลงไปก็จะเจอครับนี่ก็จะดูได้เลยครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ดูได้หมดเลยว่าฟุตบาทห่างจากหน้ารถของเรามากแค่ไหนนั่นเองนะครับ นี่ก็คือคร่าวๆของภายในของรถคันนี้นะครับ เสน่ห์ของ ซี แปด Convertible ก็ต้องเปิดหลังคาใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเปิดหลังคาให้ดูครับ ไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Corvette ซี แปด ทั้ง สอง คันนี้ครับ สีขาวคูเป้คันนี้นะครับ สอง แอล ที แล้วก็สีส้ม สาม แอล ที Convertible คันนี้ครับ ถ้าพี่ๆและเพื่อนๆนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถมาชมรถคันจริงได้เลยนะครับ ที่ B Auto House สาขาวิภาวดี และ B Auto House สาขาลุมพินีครับ หรือว่าจะติดต่อพวกเราเข้ามาก่อนก็ได้ครับ ที่ช่องทาง Facebook B Auto House นะครับ Instagram B Auto House หรือว่า ไลน์ at Official ของเรานะครับ B Auto House นั่นเองครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ Corvette ของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ สอง คันนี้ครับ เรายังมีอีกหลายสีแล้วก็อีกหลายสไตล์นะครับ สามารถเข้ามาติดต่อพวกเราได้นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ติดต่อพวกเรามา ผมแล้วก็เพื่อนๆจะรอทุกคนอยู่นะครับ สวัสดีครับ